ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เพราะเราไม่ได้
พอเราไม่ได้อะไร
เพราะเราไม่มีแฟน
อะไรนะ
เราไม่มีคนชอบ อันนี้ก็
เกี่ยวกันไหมว่ากับไม่มีแฟน
ต่ำเสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกันละว่าดังต่ำที่มาลงของหามคนวิ่งสนั่น
<laughs> บักหลากินอย่างมากคือดีดเถอะ กินนมชมพูไหมยายซื้อนมชมพูมา กินนมชมพูไหม นมชมพู
เสียงดังต่ำ
ไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อยนมชมพูมันมีอยู่แก้วหนึ่งน่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ